การคมนาคมในยุคอนาคตนั้นไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้รวดเร็วขึ้น แต่ยังต้องทำให้ชีวิตของทุกคนสะดวกสบายขึ้น รวมถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย การเดินทางของวันพรุ่งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของยานพาหนะ แต่ยังหมายถึง Digital Technology ที่ผสานเข้ากับยวดยานต่างๆด้วย ช.ทวีคือผู้ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมระบบคมนาคมมากกว่า 50 ปี เราคือผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบและผลิตยานยนต์เชิงพาณิชย์ทุกชนิด ตั้งแต่ยานยนต์สำหรับโลจิสติกส์ ระบบสนับสนุนท่าอากาศยาน การขนส่งระบบราง ไปจนถึงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เรามุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจของเราอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้สอดรับกับโลกที่หมุนไปข้างหน้า เรากำลังวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับ รวมถึงระบบบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชน รถไฟฟ้ารางเบา LRT รวมถึงระบบฟีเดอร์ และอุตสาหกรรมการจัดการเมืองอัจฉริยะ Smart City โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น เรากำลังพัฒนาระบบสถานีประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์เชิงพาณิชย์ พร้อมทั้งยกระดับยานยนต์สนับสนุนบริการภาคพื้นดิน GSE ให้เป็นระบบไฟฟ้าเพื่อป้อนอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก เราไม่เคยหยุดที่จะแสวงหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ด้วยการลงทุนในเทคโนโลยีแห่งอนาคต Metaverse AR VR XR ที่จะช่วยต่อยอดและสร้างโอกาสให้ธุรกิจต่อไปด้วย เราพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจเทคโนโลยีคมนาคมแห่งอนาคต Mobility Tech Company และร่วมขับเคลื่อนโลกไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป ช.ทวี Mobility Tech Riders